สวัสดีค่ะ ช่างบัวจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ iPad Gen6 นะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเข้ามาในอาการทัชสกรีนไม่ได้นะคะ ช่วงตรงนี้เนาะ เป็นแถบขีดตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ที่ทัชสกรีนไม่ได้ ตอนนี้ช่างบัวก็ทำการเปลี่ยน ตัวกระจกทัชสกรีนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็คือสามารถใช้งานได้หมด ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือสามารถใช้งานได้เลย นี่ สามารถใช้ทัชสกรีนได้ตามปกติเลยนะคะ นี่ช่างบัวลากให้ดูเลย ค่ะ ก็คือทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ประสบปัญหานะคะ ทัชสกรีนไม่ทำงาน หรือว่าแบบมีอาการทัชหลอนๆ หรือทัชไม่ได้บางจุดนะคะ สามารถนำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านเช็คก่อนได้นะคะ เช็คให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะนำเครื่องเข้ามาได้เลย สนใจสอบถามผ่านเพจ แล้วก็ LINE @Official ของทางร้านนะคะ ค่ะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ